สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้ฝนตกนะจ้า ก็มาอัปเดตร้านค้าให้ดูนะจ้า ก็จะค่อนข้างเงียบๆ สักหน่อยหนึ่ง แม่ค้าพ่อค้าร้านขายของชำทุกวันนี้ก็จะมีการบ่นเป็นเสียงเดียวกันนะจ๊ะ คือว่ากำไรน้อยลง น้อยลง เนื่องจากว่าต้นทุนสินค้าก็เพิ่มมากขึ้นนะจ๊ะ แล้วก็การค้าขายก็ลดจำนวนลง คือเขาเรียกว่ากำลังการซื้อของลูกค้านะจ๊ะลดลง แล้วบ้านที่อยู่นี่เป็นบ้านไม่ใหญ่มากเนาะ เป็นบ้านน้อยๆ แต่ถามว่าทำไมสินค้าหลายเกิน ทำไมถึงจะขายไม่ดี คือเราน่ะเป็นคนที่ลงทุนแล้วใช่ไหมจ๊ะ เราก็ว่า เอ๊ะ ทำไมของเราถึงขายไม่ดี เราก็เลยมีความคิดว่า เราก็ใฝ่ฝันว่าอยากลงให้ทุกอย่าง ให้มันมีแบบจัดเต็ม มีทุกสิ่งทุกอย่างที่ลูกค้าถามหา แต่ผลพอเราลงมาแล้วมันก็ขายได้ไม่ดีเท่าที่ควรเนาะจ๊ะ เราก็เลยต้องประหยัดมากขึ้น ในช่วงนี้นะจ๊ะ จะมาแนะนำให้กับการลงสินค้าของพี่น้องเนาะ ในระหว่างที่มันค้าขายจะเงียบๆ หน่อย พวกขนมสดนะจ๊ะ ขนมที่มีอายุแบบนี้เนาะ พวกขนมไทย หรือขนมที่ว่ามันจะเหม็นอับง่าย แล้วมันยังขายออกไม่มาก อย่างเช่น อาทิตย์หนึ่งเนี่ยเราจะต้องขายระบายออกหมดแล้วเนาะ แต่พอดีอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเรายังขายไม่หมด เพราะฉะนั้นแล้วนะจ๊ะ การเลือกสินค้าหนึ่ง เราต้องเลือกกับผู้ที่มาส่งที่ไว้ใจได้ คือหนึ่ง เขาเอาของใหม่ๆ มาให้เราเนาะจ๊ะ เราก็มีการชิมก่อนแหละล็อตแรกเนาะ เรารู้ใจค้าขายกันแล้ว แล้วเขาก็ยอมเปลี่ยนของให้เรา แต่จริงๆ แล้วทางร้านนะจ๊ะ จะเลือกที่จะลงสินค้าตามกำลังการซื้อขายของเราเพื่อที่จะไม่เปลี่ยน เพราะว่าเราสงสารคนที่เขามาขายเนาะ เราสงสารคนที่เขามาขาย อย่างขนมแผงอะไรแบบเนี้ยจ้ะ กำไรก็ไม่กี่ตังค์เนาะ เราทำค่อนข้างที่จะใช้ฝีมือในการทำ แล้วขนมก็ราคาไม่แพงนะจ๊ะ อย่างเนี้ย 10 บาทเนาะ แล้วก็ถูก ราคาถูกมาก อร่อยด้วยนะจ๊ะ แต่ว่ามันเป็นช่วงที่ขายไม่ดี เราก็เลยจำใจที่จะต้องลงแบบไม่เยอะ คือไม่สามารถช่วยเหลือที่เขามาลงเยอะๆ ได้เนาะ ถ้าเกิดว่าเราลงเยอะเกินไปแล้วเราขายไม่หมด ขนมมันมีกลิ่นอับหรือเป็นเชื้อราอะไรอย่างเงี้ยนะ อย่างขนมปังอะไรนี่เหมือนกันนะจ๊ะ เราก็จะไม่เปลี่ยน เพราะว่าเราถือว่าเราสงสารเขาเนาะ กำไรไม่กี่บาท ที่นี่ต้นทุนต่างๆ ก็เพิ่มมากขึ้นเลยจ้ะ ทุกสิ่งทุกอย่างเลย เราไม่ได้จ้างลูกค้า ไม่ได้จ้างลูกจ้างนะจ๊ะ เราทำกันเองสองคนผัวเมียกับลุงมนเนาะ อันนี้ก็ถือว่าต้องประหยัดมากๆ เลยจ้ะ ไฟในร้านก็ไม่เปิดนะจ๊ะ ตอนนี้ใช้แสงพระอาทิตย์เลยจ้ะ แล้วพอเวลาขายตอนเย็น เวลาขายตอนเย็นเนาะ มันมืด เราก็ปิดร้านเลยจ้า เห็นไหมว่าประหยัดสุดๆ ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์เลยเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดเราเปิดขายกลางคืน บางทีลูกค้ามาซื้อของไม่คุ้มกำไรค่าไฟที่เราเปิดอีก เราก็เลยตัดปัญหาตรงนี้ ก็ถือว่าได้พักผ่อนดาพอดีเนาะ จ้า สำหรับคลิปนี้ก็มาถ่ายกับพี่น้องได้ชมนะจ๊ะ เกร็ดเล็กๆน้อยๆของการเปิดร้านของชำนะจ๊ะ แล้วก็ให้กับทุกท่านสู้ต่อไปจ้า ในเมื่อเปิดมาแล้วก็ต้องเอาให้มันรอดเนาะ สู้ๆเด้อจ้า ทุกท่านที่เปิดร้านของชำหรือว่าทำมาหากินในช่วงนี้จ้า สวัสดีจ้า